เรียนท่านคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมฟังการบรรยายทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันศรัชฌากาญจนสิงห์มานำเสนอผลงานวิชาการ เรื่องการประเมินผลนโยบายการเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็ก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งการวิจัยนี้อยู่ภายใต้การวิจัยศึกษารูปแบบพัฒนาการเด็กปฐมวัยไทยแบบองค์รวมค่ะ โดยมีท่าน นายแพทย์พดิษฐ์โลเสถียรกิจและแพทย์หญิงสวัยวันไผ่ประเสริฐเป็นผู้ร่วมวิจัยหลักอีกสองท่านนะคะและมีอาจารย์ที่ปรึกษาจากโรงพยาบาลรามาธิบดี มมหิดล และมบุรพาร่วมด้วยค่ะ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ทุกท่านคงจะได้ยินคำนี้มาแล้วนะคะ นั้นถ้าเด็กในวันนี้นะคะ มีสุขภาพร่างกายที่ไม่ดี มีพัฒนาการที่ไม่สมวัยทั้งทางด้านร่างกาย แล้วก็จิตใจและสมองแล้ว ย่อมส่งผลให้มีปัญหาต่อไปในช่วงวัยอื่นๆอีกนะคะ จึงทำให้คณะวิจัยของเรานะคะ ร่วมกันศึกษาพัฒนาการเด็กย้อนหลังไปถึง ยี่สิบ ปี เราพบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จนถึงณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พัฒนาการเด็กไทยของเราล่าช้ามาโดยตลอด รวมทั้งค่าเฉลี่ยเชาวน์ปัญญาหรือ ไอ คิว ในช่วงชั้นป หนึ่ง ก็มีค่าลดลงด้วยนะคะ จึงทำให้ผู้วิจัยเนี่ยศึกษาถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อพัฒนาการเด็ก เราก็พบว่ามีปัจจัยทั้งทางด้านมารดาเอง แล้วก็ตัวเด็กเอง รวมถึงปัจจัยแวดล้อมนะคะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้รวมเป็น multi-factor นะคะ ที่จะส่งผลต่อพัฒนาการเด็กเมื่อเรามาดูในปัจจัยแวดล้อมเราจะพบว่ามีในเรื่องของกิจกรรมโรงเรียนพ่อแม่ การเล่านิทาน ยาน้ำเสริมธาตุเหล็ก และการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ซึ่งเป็นกิจกรรมของรัฐที่ส่งเสริมพัฒนาการเด็กอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งถ้า กิจกรรมเหล่านี้ได้มีการประเมิน แล้วก็มีการผลักดันให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ก็จะมีผลทำให้พัฒนาการของเด็กไทยมาก ดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก โดยใช้คู่มือ ดี เอส พี เอ็ม ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังไม่ได้ทำการศึกษาลึกเชิงลึกนะคะว่าการนำคู่มือ ดี เอส พี เอ็ม ลงไปใช้ในพื้นที่เนี่ยเราจะพบปัญหาอะไรบ้าง มีปัญหาอุปสรรค มีข้อเสนออะไรบ้างนะคะ ซึ่งทำให้นะคะเราได้ศึกษา วิจัยครั้งนี้ขึ้นมาในรูปแบบการวิจัยเชิงพรรณนา เพื่อจะประเมินนโยบายการเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กโดยใช้ ซิปโมเดลเป็นหลัก ซึ่งประเมินในบริบททั้งสี่บริบทก็คือบริบทของเรื่องของโครงสร้างเนื้อหานะคะ นโยบายผลที่คาดหวัง การให้บริการอุปกรณ์วัสดุงบประมาณเวลาที่ดำเนินการนะคะ การจัดกิจกรรมต่างๆ การติดตามประเมินผลจุดอ่อนจุดแข็ง แล้วก็ผลที่ได้รับรวมถึงการนำไปใช้นะคะ ซึ่งการวิจัยนี้นะคะ ได้ผ่าน อี ซี ของกรมอนามัยเรียบร้อยแล้วนะคะการสุ่มพื้นที่แน่นอนค่ะเราทำทั้ง สิบสองเขตสุขภาพนะคะเราสุ่มสองจังหวัดในแต่ละเขตแล้วก็สุ่มอำเภอเมืองนะคะโดยยึดอำเภอเมืองเป็นหลักแล้วก็ต่างอำเภอรวมไปถึงตำบลด้วยนะคะการสุ่มเลือกกลุ่มตัวอย่างนะคะเราใช้กลุ่มตัวอย่างทั้งหมดหกร้อยยี่สิบสี่คนด้วยกันนะคะซึ่ง ก่อนที่จะมาได้เป็นตัวเลขนี้เราได้ทำการ Pilot Study เพื่อดูความอิ่มตัวของข้อมูลนะคะเราพบว่าในแต่ละกลุ่มตัวอย่างนะคะเราต้องเก็บข้อมูลให้ได้ครอบคลุมประมาณสามร้อยหกสิบองศาโดยเก็บที่ผู้บริหารทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอและระดับตำบลเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ดูแลเรื่องแม่และเด็กแล้วก็ทำงานใน Wellbe Clinic หรือ เอ เอ็น ซี Clinic ทั้งระดับจังหวัดอำเภอแล้วก็ตำบลด้วยผู้รับบริการนะคะก็จะเป็น ผู้รับบริการที่มาฝากครรภ์ที่ เอ เอ็น ซี อายุครรภ์ต้องสามสิบวีขึ้นไปแล้วก็ Wellbe Clinic ที่ผู้ปกครองนำเด็กมาตรวจ พัฒนาการเด็กตั้งแต่แปดเดือนสิบหกวันถึงห้าปีสิบเอ็ดเดือนยี่สิบเก้าวันเป็นต้นไปนะคะ เครื่องมือที่ใช้นะคะเราใช้แบบสัมภาษณ์นะคะซึ่งเป็นกลุ่มโครงสร้างซึ่งรวบรวมทั้งเรื่องราวนะคะความคิดเห็นประสบการณ์ความรู้สึกและความรู้ที่เกี่ยวกับการใช้คู่มือ ดี เอส พี เอ็ม ในแต่ละประเด็นทั้งสี่ประเด็นของ ซี ไอ พี พี นะคะรวมไปถึงการนำเอาไปถ่ายเอาด้วยแล้วก็ปรับแก้ไขตาม ที่ปรึกษาแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญได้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 ให้คำแนะนำไว้นะคะนอกจากนั้นเรายังต้องพัฒนาศักยภาพทีมเก็บข้อมูลทั้งสิบสองศูนย์เขตด้วยนะคะเพื่อให้มีความเข้าใจต่อการสัมภาษณ์ที่ตรงกันการวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงปริมาณเราจะใช้สถิติเชิงพรรณนานะคะและการศึกษาข้อมูลเชิงคุณภาพเราจะใช้การ Content Analysis เพื่อวิเคราะห์ในแต่ละประเด็นของ ซี ไอ พี พี ค่ะ ทำให้เราได้ข้อค้นพบในเรื่องของบริบทและสภาวะแวดล้อมในนี้นะคะการนำนโยบายลงไปนะคะ ผู้บริหารเนี่ยนำนโยบายสู่ผู้ปฏิบัติทุกระดับนะคะผ่านการประชุมคปสอและมีหนังสือสั่งการนะคะขับเคลื่อนผ่าน เอ็ม ซี เอช Board และมหัศจรรย์พันวันเจ้าหน้าที่เองก็จะมีแผนกระตุ้นติดตามพัฒนาการสมวัยด้วยล่าช้า สงสัยล่าช้าครบทั้งสี่ช่วงวัยและต้องเน้นการคัดกรองพัฒนาการให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยให้อสมเนี่ยติดตามและช่วยย้ำผู้ปกครองในการพาเด็กมาตรวจพัฒนาการและนำคู่มือ ดี เอส พี เอ็ม มาด้วยทุกครั้งนะคะโดยที่ผู้ปกครองเนี่ยทราบว่าตัวเองอ่ะต้องใช้คู่มือ ดี เอส พี เอ็ม แต่ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นผู้ตรวจคัดกรองพัฒนาการนะคะในเรื่องของปัจจัยเบื้องต้นนะคะเราพบว่าคู่มือ ดี เอส พี เอ็ม เนี่ยไม่เพียงพอแล้วก็หน่วยงานได้รับไม่ต่อเนื่องมีขนาดใหญ่ผู้ปกครองอาจจะทำหายแล้วก็ไม่ตระหนักในการเอาคู่มือมาใช้ในวันรับวัคซีนนะคะคู่มือก็มีเนื้อหามากด้วยใช้เวลาในการคัดกรองนานเด็กไม่คุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ทำให้อาจจะต้องแยกตรวจพัฒนาการกับตรวจวัคซีนออกเจ้าหน้าที่มีน้อยภาระงานมากนะคะอาจจะต้องใช้เวลาร่วมในการให้บริการอย่างอื่นทำให้การคัดกรองนี่น้อยลงนะคะ ในเรื่องของกระบวนการ ผู้บริหารได้สร้างความตระหนักให้เจ้าหน้าที่เห็นเห็นความสำคัญของ ดี เอส พี เอ็ม แต่ก็ต้องปรับวิธีการสื่อสารให้เหมาะสมในการบอกผลว่าลูกคุณพัฒนาการล่าช้าแม่พ่อเขาจะไม่ยอมรับนะคะการติดตามนะคะจะติดตามข้อมูลจาก เอช ดี ซี กับการประชุมที่เป็นกวปของในแต่ละจังหวัดนะคะเจ้าหน้าที่เองก็จะใช้โทรศัพท์ด้วยให้อสมด้วยนะคะหรือทีมเยี่ยมบ้านในการติดตามกระตุ้นพัฒนาการ และเราก็ยังพบอีกว่าสถานที่ในการคัดกรองพัฒนาการเนี่ยคับแคบอาจจะต้องแยก ตรวจกับวันนัดฉีดวัคซีนด้วยนะคะหรือบางที่อาจจะต้องแบ่งช่วงอายุในการให้บริการด้วยพ่อแม่ผู้ปกครองก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ค่อยเห็นความสำคัญไม่ค่อยนำคู่มือ ดี เอส พี เอ็ม มาในวันที่รับวัคซีนนะคะดังนั้นอาจจะต้องช่วยกันจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความตระหนักให้กับผู้ปกครองค่ะในเรื่องของผลผลิตนะคะแล้วพบว่าผู้บริหารกับเจ้าหน้าที่เนี่ยทราบสถานการณ์พัฒนาการเด็กนะคะแต่ยังไงก็การคัดกรองไม่ครอบคลุมเลยในพื้นที่นะคะได้จัดอบรมความรู้ให้เจ้าหน้าที่อสมครูผู้เลี้ยงเพื่อที่จะใช้คู่มือ ดี เอส พี เอ็ม นะคะโดยที่คู่มือ ดี เอส พี เอ็ม ก็ยังมีเนื้อหาในการตรวจมากนะคะใช้เวลาในการตรวจนานเพิ่มภาระงานมากขึ้นนะคะแล้วก็รูปเล่มใหญ่ไม่สะดวกในการพกพานะคะผู้ปกครองก็ไม่ทราบว่า ดี เอส พี เอ็ม นี่คืออะไรนะคะ ค่ะ ในเมื่อเราได้ผล ข้อมูลมาแล้วนะคะเราก็มาอภิปรายผลแล้วก็จัดทำเป็นข้อเสนอแนะต่อไปดังนี้นะคะในข้ออภิปรายผลนะคะจะต้องมีนโยบายที่ชัดเจนระหว่างภาคีเครือข่ายนะคะแล้วก็จะต้องแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบเพื่อลดความซ้ำซ้อนในการปฏิบัติงานในการคัดกรองและเฝ้าระวังให้มากขึ้นนะคะสร้างระบบติดตามส่งต่อและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยรวมทั้งหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานวิชาการเป็นผู้สนับสนุนมาเนี่ยจะต้องร่วมกันรณรงค์สร้างกระแสในระดับมหภาคหรือระดับพื้นที่เพื่อสร้างความตระหนักให้พ่อแม่นะคะรวมทั้งอาจจะต้องปรับปรุงคู่มือ ดี เอส พี เอ็ม ให้ง่ายและสะดวกต่อการพกพาค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะเชิงนโยบายในระดับพื้นที่นะคะตัวพื้นที่เองจะต้องวิเคราะห์ปัญหาและหาแนวทางแก้ไขในพื้นที่รวมทั้งจะต้องมีกระบวนการติดตามที่เป็นระบบรณรงค์สร้างกระแสและสร้างการมีส่วนร่วมของท้องถิ่นด้วยค่ะในระดับกรมอนามัยนะคะจะต้องผลักดันให้ กระทรวงต่างๆนะคะที่เป็นเครือข่ายเรานะคะต้องผลักดันอย่างมีรูปธรรมชัดเจนนะคะกำหนดบทบาทหน้าที่ช่วงอายุในการคัดกรองเลยค่ะศูนย์ถึงสองปีจะเป็นบุคลากรบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขส่วนสองปีขึ้นจะขึ้นไปจะเป็นครูในสพดหรืออนุบาลนะคะอันนี้จะแบ่งได้ตามมาตรฐานของสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาตินะคะ จากนั้นเมื่อเราแบ่งช่วงอายุให้ครูดูแล้วนะคะต้องอบรมให้ความรู้ครูและครูพี่เลี้ยงในสพดด้วยผลิตสื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างกระแสและความความตระหนักรวมทั้งจะต้องปรับเนื้อหาในคู่มือ พี เอ็ม ให้กระชับแล้วก็ให้มีรูปเล่มที่ง่ายต่อการพกพาและการใช้งานค่ะ นอกจากนั้นนะคะเราได้ข้อมูลและข้อเสนอแนะแล้วนะคะเราได้ประชุมทีมวิจัยทั้งสองศูนย์เขตทีมส่วนกลางและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะคะได้จัดทำรูปแบบและแนวทางส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยไทยและโดยศูนย์อนามัยที่หกหรือเขตอนามัยที่หกเนี่ยได้นำส่วนหนึ่งของรูปแบบและแนวทางนั้นมาใช้ในพื้นที่เพื่อลดภาระงานเจ้าหน้าที่แก้ปัญหาในพื้นที่และวางระบบติดตามเพิ่มความครอบคลุมในการคัดกรองและกระตุ้นเด็กนะคะโดยได้ไปประสานกับหน่วยงานเทศบาลในตำบลนาป่าแล้วก็กรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดซึ่งมีสพดอยู่ในความรับผิดชอบนะคะแล้วก็อบรมให้ความรู้คัดกรองกระตุ้นพัฒนาการส่วน อีกอันนึงนะคะแก้ปัญหาที่ จังหวัดสมุทรปราการเราได้ บางด้วนโมเดลแล้วก็ชลบุรี Development Model ขึ้นมาโดยใช้ในเรื่องของ นวัตกรรม แอปพลิเคชัน ไลน์ เข้ามาสนับสนุนในการตรวจคัดกรองและพัฒนาการเด็กค่ะขอบคุณค่ะ